ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกรหัสเกม Roblox นะครับเนาะหรือว่า map Blox Fruits เนี่ยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะแจกนะครับเนาะพี่จะบอกกติกาในคลิปนี้นะครับเนาะแล้วก็แจกในคลิปนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ฟังกติกานะครับก็คือจะไม่ได้รหัสนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารหัสนะครับเนาะจะแจกในคลิปนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้รหัสต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะว่าพี่จะบอกยังไงนะครับเนาะแล้วก็คนที่ได้รหัสนะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกผลปีศาจก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจนะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าอยากได้ผลปีศาจนะครับกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจฟรีนะครับเนาะสามารถเลือกได้ทุกผลเลยนะครับเนาะพี่จะแจกให้นะครับเนาะแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าอยากได้ผลอะไรแล้วก็พี่จะแจกให้ส่วนตัวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องการแจกผลปีศาจนะครับเนาะก็แจกง่ายๆแบบนี้นะครับเนาะที่สำคัญก็คือสามารถเลือกผลปีศาจได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมารีวิวรหัสก่อนเลยนะครับเนาะรหัสที่พี่จะแจกก็เป็นรหัสตัวนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นตัวนี้เลยนะครับที่พี่เล่นอยู่เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะอาจจะไม่โหดมากนะครับแต่สามารถไปปั้นต่อได้นะครับเนาะหรือว่าใครที่ยังไม่มีรหัสนะครับเนาะก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะส่วนใครที่แบบว่ารหัสโหดๆนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะถ้ามีอยู่แล้วก็ถ้าได้ไปนะครับเนาะก็คือสามารถไปแจกต่อที่แบบว่าคนเล่นไม่มีหรือว่าคนมีที่แบบว่าอยากเล่นก็ได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าคนอยากเล่นแต่ไม่มีรหัสเล่นนะครับก็แจกต่อก็ได้นะครับเนาะก็คืออันแรกเลยนะครับเนาะรหัสตัวนี้นะครับที่พี่จะแจกนะครับก็เรื่องหมัดนะครับเนาะก็คือเรื่องหมัดนะครับจะครบนะครับเนาะก็มีทุกหมัดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าครบทุกหมัดครบทุก skill เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าครบทุก skill ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าหมัดนะครับเนาะก็คือจะครบแน่นอนนะครับเนาะสามารถเลือกได้ทุกหมัดนะครับเนาะแล้วก็ไปเก็บต่อได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเรื่องหมัดนะครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะก็ปัจจุบันนะครับเนาะก็ไซส์หมัดมังกรนะครับวงน้องก็เป็นหมัดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่า3 skill นะครับเนาะเปิดไซส์ได้ทุก skill แล้วนะครับเนาะแต่ยังเก็บอันนี้ไม่ครบนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถไปเก็บต่อได้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นหมัดที่แรงที่สุดอันดับ2ของเกมนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะผลปีศาจนะครับก็เป็นทางด้านของผลเสือนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนผลเสือนะครับพี่ก็ ยังแบบว่าเก็บอันนี้ไม่ได้นะครับเนาะก็คือสามารถไปเก็บต่อได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าน่าจะไม่ยากนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับผลตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับน้องก็เป็นตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของดาบคู่นะครับเนาะสำหรับเรื่องดาบนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับดาบนะครับก็ใช้ได้2 skill นะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถไปเก็บต่อได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับเรื่องดาบนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของอันแรกนะครับเนาะหรือว่าผลต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าเราใช้ปัจจุบันอยู่นะครับน้องๆหรือว่ารหัสตัวนี้นะครับเนาะที่พี่จะแจกไปนะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วมาดูทางด้านของไอเทมกันบ้างนะครับเนาะว่าไอเทมนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะหลายๆคนก็คงอยากรู้นะครับเนาะว่าถ้าไอเทมนะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับก็คือรหัสตัวนี้นะครับเนาะไอเทมอาจจะไม่เยอะนะครับก็มีเงินติดตัวนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็อยู่ที่1,600,000นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไอเทมนะครับเนาะหรือว่าเงินม่วงนะครับอยู่ที่ 10,000นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มาดูทางด้านของเรื่องไอเทมกันบ้างนะครับเนาะสำหรับเรื่องไอเทมนะครับน้องๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเนาะเริ่มจากอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของดาบนะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องก็เป็นดาบนะครับเนาะแล้วก็จะมีดาบเยอะแยะมากมายนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีดาบเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ดาบนะครับเนาะหรือว่าสนใจดาบตัวไหนนะครับเนาะหรือว่าชอบดาบตัวไหนนะครับเนาะแต่พี่มีให้เลือกอันเดียวเท่านั้นนะครับน้องสำหรับดาบนะครับเนาะที่โหดนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นดาบคู่นะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดาบตัวนี้โหดมากๆนะครับเนาะสามารถใช้กับผลพระนะครับหรือว่าใช้สายดาบนะครับเนาะน่าจะคุ้มจัดๆเลยนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับดาบนะครับเพราะว่า ID ตัวนี้นะครับเนาะจะอัพไปทางผลนะครับน้องก็คือจะไม่ได้อัพไปทางดาบนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนมากจะเล่นสายผลนะครับเนาะก็แจ้งบอกให้รู้ด้วยละกันนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่านี่เลยนะครับน้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับไอเทมนะครับก็จะมีทางด้านของผ้าคลุมนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของอันนี้ด้วยนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของผลปีศาจติดตัวไปนะครับเนาะก็มีผลตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ผลตีนหมีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของผลแมงมุมนะครับเนาะแล้วก็ผลสายฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับน้องเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับผลที่ติดตัวไปนะครับเนาะก็มีทั้งผลเกลือนะครับเนาะมีทั้งผลหลักล้านนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนไอเทมอื่นนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะสรุปแล้ว ID ก็มีประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะมาฟังกติกากันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะต้องทำยังไงบ้างนะครับวงน้อง แต่ก่อนจะบอกนะครับกติกาที่รับรางวัลได้หรือว่ารับรหัสได้นะครับเนาะพี่ ขอสุ่มผลปีศาจสักทีหน่อยละกันนะครับเนาะไหนๆก็จะแจกแล้วนะครับบางทีได้แบบว่าผลโหดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอสุ่มสักทีละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับผลปีศาจนะครับเพราะว่าบางทีนะครับเนาะได้ผลโหดนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอสักทีหน่อยละกันนะครับวงน้องก็คือสูตรนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะวิ่งรอบแค่1รอบเท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะวิ่งแค่เท่านี้นะครับเนาะเราก็ไปสุ่มเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะมาสุ่มจุดนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็กดสุ่มไปเลยนะครับเนาะมาดูนะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับวงน้องขอให้ได้ผลหลักล้านสักทีเถอะนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็กดสุ่มไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็ซื้อนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สุ่มผลปีศาจไปเลยนะครับเนาะนี่นะครับก็กดสุ่มไปได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องมาดูนะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับวงน้องพี่ขอผลหลักล้านหน่อยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับน้องโอ้โหรู้เลยนะครับวงน้องว่าเป็นผลอะไรนะครับเนาะก็เป็นผลเกลือนะครับเนาะแล้วก็แถมยังเกลือจะจัดด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับผลตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นผลเกลือนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปทิ้งในคาเฟ่แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ามันเป็นผลเกลือนะครับเนาะก็คือไม่ใช่ผลหลักล้านเลยนะครับเนาะเป็นผลหลักหมื่นนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ได้ผลตัวนี้มานะครับเนาะตัวนี้พี่ก็มีในตัวแล้วนะครับเนาะไม่สามารถจะเก็บได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะสำหรับผลตัวนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือจะได้แน่นอนนะครับเนาะส่วนกติกามาพูดถึงเรื่องกติกากันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าต้องทำยังไงถึงจะได้รหัสตัวนี้นะครับวงน้องก็คือ1เลยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่ม Roblox ต่างๆนะครับเนาะที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับแล้วก็2เลยนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์นะครับแล้วก็3เลยนะครับคนที่ได้รางวัลนะครับวงน้องก็คือใครที่คอมเมนต์คลิปนี้เป็นคนแรกนะครับจะได้รางวัลตัวนี้นะครับหรือว่าได้รหัสตัวนี้ไปนะครับเนาะย้ำนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนคอมเมนต์นะครับเนาะเป็นคนแรกนะครับพี่จะแจกรหัสตัวนี้ไปนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือรหัสตัวนี้นะครับใครที่แบบว่าคอมเมนต์คนแรกนะครับเนาะแคปหน้าจอแล้วทักหาพี่ส่วนตัวนะครับเนาะเฟซพี่จะอยู่ใต้ลิงก์หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับวงน้องก็คือทักหาพี่ส่วนตัวนะครับวงน้องถ้าคนไหนอยากได้รหัสตัวนี้นะครับเนาะเอาคนที่แบบว่าคอมเมนต์คนแรกนะครับเนาะคอมเมนต์แล้วแคปให้ดูนะครับเนาะว่าเป็นคนแรกนะครับเดี๋ยวพี่จะไปกวดนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์จริงหรือเปล่าคอมเมนต์คนแรกจริงหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็พี่จะทำการส่งรหัสให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนรหัสสะอาดแน่นอนนะครับเนาะก็คือไม่ได้ติดอะไรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าอยากได้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า กดไลค์กดแชร์แล้วคนไหนคอมเมนต์คนแรกรับไปเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วทักหาพี่นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้รหัสตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้ฟรีๆแน่นอนนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่แจกจริงนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้ดูนะครับเนาะแล้วก็จะเอาขึ้นให้ดูนะครับเนาะว่าแจกให้จริงๆนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามาคอมเมนต์คอมแรกนะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าดีใจล่วงหน้าด้วยเลยนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแคปหน้าจอถ้าคอมเมนต์คนแรกทักหาพี่เลยนะครับเนาะก็มีหลักฐานนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแจกให้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการรับรางวัลหรือว่ารับรหัสตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เล่นกิจกรรมสนุกๆแล้วก็รับรหัสฟรีๆไปได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาขอคนโชคดีหรือว่ามาดูคนโชคดีแล้วกันนะครับเนาะในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย